วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยน Unturned เป็นเวอร์ชัน3เวอร์ชัน3นะฮะฟังให้ดีนะเวอร์ชัน3ทำที่คุณสมบัตินะ beta ก็ แต่แรกมันจะมีอย่างนี้ให้คุณเปลี่ยนเป็นนี้นะ ให้คุณใส่รหัสนี้ไปนะเดี๋ยวผมจะลงไปใต้ description เอ้ยชั้นอะไรชั้นเนี่ย description เออนั่นแหละ ก็ตรวจสอบ รหัสกลางก็ถึงถูกต้องเบต้าจนสามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปนะ แล้วก็กดเข้าไปเล่นเลยนะ บ๊ายบายครับ เอ้ย ลองดูนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะจาก เวอร์ชัน2นะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน3นะฮะ เปลี่ยนแล้วนะฮะ แล้วเรากดนี่แหละเล่นแล้ว บ๊ายบายครับ